สุดท้ายครับที่ถามโค้ชไตพูดถึงน้องนายนิดนึงครับ
คือจริงๆอ่ะนายอ่ะเป็นคนที่ มีความพยายามอยู่ในตัวเองอยู่แล้วแล้วมีความตั้งใจอยู่แล้วแล้วก็ต้องการที่จะแข่งเพื่อที่จะได้เงินมาให้กับครอบครัวด้วยอันนี้ผม respect น้องนายตรงนี้นะครับแล้วก็นายเป็นคนเก่งอยู่แล้วครับถ้าใครดู stream นายบ่อยจะรู้ว่านายเนี่ยเล่น rank rank สูงตลอด top rank ตลอดแล้วก็ ยินดีกับน้องที่เขาได้มีโอกาสได้เล่นให้กับเบคอนแต่ก่อนหน้านี้ก็ได้ไปเล่นให้กับเบคอนดรีมแล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นมาเล่นให้เบคอนชุดใหญ่ถึงแม้ อี เอ เราจะตกรอบแต่น้องก็ได้แชมป์ก็ยินดีกับน้องด้วยครับก็ เก่งมากๆครับ
แน่นอนครับผมก็แน่นอนเรายินดีกับทุกคนที่ได้แชมป์แล้วก็แน่นอนในฐานะคนที่เคยอยู่ด้วยกันมาเราก็ยินดีด้วยวันนั้นน้องนายยังแบบโผล่มาที่ห้องนู่นนี่นั่น
ครับ อันนี้ขอเมานิดนึงอันนี้ตลกมาก คือปกติละหลังหลังสนามแข่งอะพอลงจากลานไปแล้วพอแข่งจบลงจากลานไปมันจะมีห้องที่นี่เข้ารูมของแต่ละห้องกับห้องที่ทีมอื่นกำลังเตรียมตัวอยู่ ซึ่งทีมที่แข่งอยู่อ่ะเขาต้องรีบกลับไป technical room เลย เพื่อไปทำแผนนู่นนี่กันต่อ แต่พอช็อตนั้นอ่ะ อี เอ เรากำลังเตรียมตัวแข่ง แล้วเบคอนแข่งเสร็จปุ๊บแมตช์เกมนั้นจบปุ๊บนายวิ่งลงมาจากเวที แล้วพุ่งตัวเข้ามาในห้องของ อี เอ เลยปึ้งพี่ไตพี่ไต จน staff มาต้องมา
ละไปได้แล้วไปได้แล้ว
กลับกลับห้องครับกลับห้อง